คือข้าวจี่ปาเต้เนาะจ้ะพี่น้อง ของพี่น้องทาง สปป.ลาว ถ้าเฮาไปตลาดนัดไทยลาว บ่ว่าจะเป็นทางตลาดนัดไทยลาวธาตุพนม หรือว่าจะเป็นตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน หรือว่าจะเป็นตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดนะคะพี่น้อง อยู่จังหวัดนครพนมเนาะค่ะเนาะ ก็จะเห็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่แม่ค้าคนนี้นะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นขายอยู่ธาตุพนมเด้อจ้า ตัวนี้นะคะ แม่ค้าท่านนี้เพิ่นจะขายอยู่ธาตุพนมจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็จะมีไส้เพิ่นเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นก็จะปาดข้าวจี่ บ้านเฮาสิเอิ้นข้าวจี่นะคะพี่น้อง เครื่องเพิ่นเบิ่งแหน่ คักก็คักแท้ๆ เพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ไส้มันแต่ละไส้นะคะ น่ากินซะเหลือเกินค่ะพี่น้องจ๋า